ตึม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 ปลูกผัก โอ้ ผล Bone Blossom หนึ่งจุดห้า quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม พืชปะทะ Brainrot นะฮะ <laughs> map ใหม่ของคุณเจนเดลนั่นเองนะฮะ ก็ผมรอมาเนิ่นนานนะฮะ ก็อย่างที่ผมได้พูดไปคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมีอีเวนต์นะครับที่สามารถทำให้อ่าพืชบนสวนของเราเนี่ยกลายเป็น frozen ได้เนาะเป็นน้ำแข็ง และเห็นไหมครับ damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแบบหนักมากเลย เพราะฉะนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูในคลิปนี้ว่าผมจะทำพืชเป็นน้ำแข็งได้กี่ต้นกันนะฮะ ผมก็ได้ทิ้งเวลาเวลาโอเคนะฮะ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยมันจะมาทุก สอง ชั่วโมงเนาะ เออ ซึ่งผมก็ได้พยายามนั่งซื้อ seed ซื้ออะไรเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน อีเวนต์ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ เออ นะ ซึ่งไฮไลท์เลยผมซื้อทันพอดี พอดีผมไปเลื่อนเฟซ แล้วมีคนบอกว่าเม็ด Tomato นะฮะ ก็คืออันนี้แหละฮะ อ่า ระดับ Secret เนี่ยมาขาย คือแบบหนึ่งนาทีครับทุกคน เออ คือแบบเกือบไม่ทัน แต่ทันฮะ หนึ่งนาที เออ คือมัน มัน มันมีไอ้นี่ไม่พอนะ มี มีเวลาซื้อได้ไม่พอต้องมีเงิน พอดีผมมีเงินพอด้วยเนาะ แต่ Mister Carrot อะยังไม่มาเลยอะนะ อยากได้ โอเคนี่ฮะ มาแล้วครับ อ่า อีเวนต์น้ำแข็ง อันดับแรกเลยนะครับ พออีเวนต์น้ำแข็งมาเนี่ย เราต้องหาเมล็ดเลยว่าเราจะปลูกอะไร ให้ติดน้ำแข็ง อ่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้เขาปล่อยมาแดนละ โอเค แล้วก็ต่อไปครับ เอา shovel มาขุดต้นที่ไม่ต้องการเลย เพราะว่าเราจะปลูกให้ติดน้ำแข็ง อ่า ปลูกครับ ผมก็จะขุดไปเลย เดี๋ยวค่อยวางทีเดียวเนาะ อ่ะ ขุดไปเลยครับ เหลือไว้สักหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ครับ อ่ะ ผมปลูกเลย Grand Tomato Watermelon นะฮะ dragon fruit อ่า แล้วก็จะเป็นรถถังของเรา แล้วก็นี่ฮะ หาต้นใหญ่ sunflower เพื่อออก อ่ะ พอปลูกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาถังรดน้ำมารดด้วย ผมก็ซื้อตุนไปละ เออ นี่ เร่ง เร่งโตนะครับ เร่งโตไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าติดน้ำแข็งกี่ต้น เออ ติดไหม ไม่ติด โอ้โห ไม่ติดครับ อ่า ติดแล้วนี่ อ่า เห็นไหม พอติด damage ก็จะแรงขึ้นมาเลย
สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะ ฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อันนี้ได้ต้นเล็กด้วย เราขุดออกไปเลย โอเค เอ้ย ติดอีกแล้ว นี่ครับ เห็นไหม ติดแล้วฮะ Frozen Dragon นะฮะ ปลูกต่อเลย ปึ๊บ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  อ่ะ ผมปลูกไว้ใกล้ๆกันแล้วกัน โอเค แล้วก็เอาที่รดน้ำมาครับผม อ่ะ คือที่รดน้ำตอนนี้เราจะหมดละ <laughs> โอ้ อันนี้ไม่ติดนะ Watermelon นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดู Tomato ของเรา ติดไหม อ่า นี่ครับ ก็มาทำนะ เพราะว่าเราจะได้แบบ เออ มี damage เยอะๆเนาะ อันนี้ หกร้อย เนาะ เออ อันนี้เก็บไว้ละกัน โอเค อันนี้ ห้าร้อย นะครับ มา ติดไหม ขอแกน Tomato ติดจบเลย โอ้โห ไม่ติดฮะ เฮ้ย นี่ไงได้ต้นใหญ่มาอีกแล้ว เอ้า เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเอา <laughs> พอดีเม็ดมันติดกันนะฮะ อ่ะ ปลูกไปครับ เหมือนเดิมเลย เราจะหาทานตะวันต้นใหญ่กันนะครับ อ่า water ลดไป ปึ๊บ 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 โอเค อ่า โอ้โห ไม่ติดอ่ะ อื้อหือ เจ้าโคโค่ อืม ไม่ติดอ่ะ เจ้าโคโค่นะ รถถังผมไม่ติด โอเค เฮ้ย โอ้โห นี่ไง โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ Mystic ผมมีเยอะแล้ว <laughs> เออ โอเค เหมือนต้นทานตะวันยักษ์ผมจะหายเนาะ หรือไม่หายวะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกว่าเผลอขายไปแล้วนะ ต้นทานตะวันยักษ์เรา สักครู่หนึ่งนะฮะ อืม นี่ อ่า ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่นะ อ่า ต้นทานตะวันยักษ์ของเรา โอ้โห ไม่ติดเลย โอเค ไม่ติดก็เก็บครับ อ่า เก็บ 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 แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ช่วงอีเวนต์ อ่า วางไป โอ้โห รถถังเราไม่ติด แต่อันนี้ติดโก โอ้ อันนี้ติดโกนะ อ่า ติดโก โอเค ติดโก เราก็จะย้ายไปข้างหน้าเลยละกันนะครับ อืม นี่รถถังของเรา โอเค ย้ายให้มันแบบสวยๆหน่อยนะครับ นี่เลย ติดโกตัวหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็รอครับ แล้วก็ลดไป มา เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กัน <laughs> โตเมโต โตเมทิโอ <laughs> เรียกโตเมโต โตเมทิโอนะ เดี๋ยวมาดูต้นโตเมทิโอกันว่าจะติด Frozen ไหม ถ้าติด Frozen ผมบอกเลยนะครับว่า โอ้โห น่าจะ damage แรงมาก เพราะเป็นระดับ Secret อะ เออ เฮ้ย อันนี้ตัวใหญ่อะ ว้าว ตัวใหญ่มาก เครื่องบินเรา ใหญ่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 นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมกดไอ้นี่ไปก่อน อ่า ติดตั้งตัวที่ดีที่สุด ว้าว เรนโบว์ มาครับ อีก ยี่สิบ วิ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้บังอะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยวางครับ เพราะว่าเราจะทำต้นทานตะวันยักษ์กันด้วย อีก สิบ วิครับทุกคน <laughs> มาดูกัน ว่าจะติด Frozen ไหม สำหรับ โตเมทิโอของเรา โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่ติดนะ แต่ก็มันหาซื้อยากอะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ จะมีติดเพิ่มไหม อ่า ไม่ติดเลย <laughs> โอ้โห ถามจริงๆ นี่เราปลูกเยอะขนาดนี้ จะไม่ติด Frozen ให้กันเลยใช่ไหม อ่ะ ปลูกให้หมดครับ ผมดองมาต้องนาน ปลูกให้หมดเลย นี่ ปลูกให้หมด โอเค เดี๋ยวเราเก็บไปเลยครับ อันนี้ damage สี่ร้อย เอาออกไปเลย ไม่น่าได้ใช้ละ อ่า เก็บมา เก็บมา อ่ะ เก็บมาก่อน ปึ๊บ ลดน้ำไปหนึ่งที อ่า ทำให้เวลาลดไวขึ้น อ่ะ ต่อครับ อีกหนึ่งที อ่า โอเค ค่อยๆลด โอเค อันนี้เราก็เก็บเลยเนาะ เพราะว่า damage ไม่แรงมาก ปึ๊บ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าได้ต้นใหญ่บ้างหรือเปล่า อืม ได้ไหม ต้นมะเขือเทศของเรา ปึ๊บ อ่า เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่า เพราะว่าไม่ค่อยมี <laughs> เออ ไม่ค่อยมีตัวเก่งๆอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็ damage ตรงนี้ไป มา อีก ห้าวิ ดูดิว่า Sunflower ต้นยักษ์จะโผล่มาให้เราไหม โอ้โห ติดน้ำแข็งแล้ว แต่มันเป็นต้นเล็ก โอเค เก็บไปก่อน เก็บ เดี๋ยวค่อยเลือกทีเดียว อ่า ค่อยมาเลือกใช้ทีเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมครับ วางทั้งหมดที่มี ปึ๊บ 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 อ่า วางหาต้นใหญ่ โอเค พอเราวางเสร็จเราก็รดน้ำไปหนึ่งที เร่งความไวไป ระหว่างนี้ก็รอไป อ่า ปึ๊บ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมล็ดมาขายบ้างไหม อ่ะ มี Sunflower มาขาย รอ Mister Carrot อยู่นะ Mister Carrot ไม่มาขายสักที โห เงินตอนนี้เรามี เจ็ดร้อย ล้านแล้วครับ อยาก rebirth มากเลยครับ แต่ตอนนี้คือระบบ trade ยังไม่มา ผมเสียดายไง ผมแบบไม่อยากเริ่มต้นจากศูนย์นะ เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงแล้วกัน เออ คือระบบ rebirth ไม่มาครับทุกคน อืม ก็คือยังไม่สามารถส่งให้กันได้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองส่งดู เพื่อน เอาไหม เออ นี่ ให้ <laughs> ได้ไหม ยังครับ ยัง sorry อยู่เลย โอ้โห อ่ะ มา แปดวิ มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย บวก เฮ้ย ฟอร์เซน อะไรวะ อะไรติดอะ ไม่รู้นะครับ ได้อะไรไม่รู้ เมื่อกี้บวกมา ตัวนี้เหรอ อืม ได้ ฟอร์เซน นะตัวนี้ โอเค ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูกันได้นะทุกคนนะ แบบเผื่อใครจะหาเนี่ย อ่า ฟอร์เซน เนี่ย มันก็มาปลูกช่วงเนี้ยครับ มันก็จะมีโอกาสติดเนาะ และ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนะ เออ ในมุมมองผมคือเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็สามารถหาต้นใหญ่ควบคู่ไปได้ด้วยนะครับ อืม สามารถหาต้นใหญ่ไปได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็รดน้ำไปด้วยนะ เอาถังรดน้ำไปด้วย ซื้อเก็บไว้นะครับ อ่า คือมันให้ไม่ได้อะเพื่อน คือรู้ว่าเพื่อนอยากได้นะ แต่มันไม่ได้อะเพื่อน เออ คือรู้อยากให้ครับ แต่มันให้ไม่ได้ครับ อืม อยากให้เหมือนกันนะ แต่มันให้ไม่ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งนะ อันนี้ชุดต่อไปจะมีต้นทานตะวันยักษ์โผล่มาไหม เออ มาดูกัน โอ้ย อุ้ย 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 ตัวใหญ่ นี่ นี่ใช้อันนี้ อ่า ใช้อันนี้ทุกคน โยนไปเยอะเลย slow slow ไว้ เรียบร้อยครับผมนะ เฮ้ย แต่ผม <laughs> ลืมไปว่าเราตั้งอันนี้ไว้ มันเลยขาย epic โอ้โห เรียบร้อยเลย จบ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห นานๆกว่าจะโผล่ตัวใหญ่มา เสียดายนะครับ อืม อันนี้คือน้อยสุดของเรามันคือ หนึ่งพัน ต่อวิละ โอเค โอ้ นี่ไงต้นใหญ่มาแล้วนะฮะ แต่ไม่ติดน้ำแข็งก็เลย damage ไม่แรง เก็บไปครับ ปึ๊บ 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 อ่า ติดอยู่ ติดอยู่ แต่มันติดต้นเล็กกับน้ำแข็ง <laughs> เก็บไปก่อน โอเค แล้วก็เราเหลืออีกนิดนึง อ่ะ วางไป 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 ปึ๊บ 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 โอเค รดน้ำ ปึ๊บ ก่อนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ ว่า Tomato นะ อ่า Tomatio ของเราเนี่ย นะ ก่อนไปนะ เดี๋ยวมาดูว่า Tomatio ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปฟิวชั่นเนี่ย ต้องใช้ตัวอะไร ไม่ได้หรอ โอ้ แสดงว่ายังไม่มีตัวที่แบบมาฟิวชั่นได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ย อันเนี้ยมันฟิวชั่นได้ไง มีตัวให้ใส่ ว้าว ยังไม่มีตัวมาผสมนะ ก็ใช้ไปก่อนนะครับ อืม แต่ Mister Carrot น่าจะมีไหม ผมยังซื้อไม่ได้เลย อ่ะ สามวิ ต้นใหญ่ โอ้โห ไม่มีเลยครับ Sunflower ต้นใหญ่ผม <laughs> ทำยากเนาะ เออ อ่ะ เต็มแล้ว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับ เออ พืชติด Frozen เห็นไหมครับว่ามัน damage เพิ่มแบบมากๆเลยนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะ จะได้มีพืช damage แรงๆ ไว้เคลียร์ Brainrot ที่แบบเลือดเยอะๆเนาะ จะได้แบบสู้ไหวนะครับ ก็ลาไปก่อน คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ